สวัสดีครับ
เอาหวัดดีจ้ากำนันป๊าดคือสมบูรณ์แท้
สมบูรณ์ตัวเนาะ อยากเฮ็ดจังไดเนาะมีแต่กินกับนอน
เอา คือเป็นหล่อๆเป็นมีออร่าบัดใดบัดหนึ่งหรือจั่งใด
ไม่ คนมันดูดีแต่หึงเนาะดูดีแต่ใดเนาะ แม่นว่าซั่นเจ้าว่า
ไปเฮ็ดหยังอยู่ไสช่วงปิดวง2
ไป
เดือนนี่
อิหยังล่ะไป นั่นปูกระเบื้องทั้งเฮ็ดโครงหลังคาหัวหน้านุอยู่ขอนแก่นพุ่น ก็ไปอยู่ขอนแก่น2 เดือนพุ่นเนี่ย
บ้านวิกตอเรียนั่นน่ะ
แม่นทั้งไปจัดรายการขายของให้หัวหน้า จัดรายการใครแน่แต่เจ้าน่ะล่ำซ้ำ
ลำซ้ำแบบใด
ไปเฮ็ดหยังอยู่ซุมื้อ
โอ้ยแม่ไปหานวดพอได้อยู่ได้กิน
เด้เจ้า เขาว่ามันเจ้าตายแล้วบ่โทรหาข่อยจักเที่ยบ่ทักบ่ท้าวบ่ทวงจักเที่ย
แม่ยากนำนวดแต่หัวหน้าแม่ก็บ่ได้โทรหานวดหมดมื้อแต่เช้าเท่าค่ำมัด
เด้ หาลางคนเขาก็ซ่าว่าเจ้าตายเนาะเขาก็ว่ามันตายอีหลีบ่เห็น ทักมาหามาเล่นนำจักเที่ยเว้ย เฮ้ยคันบ่มีโควิดพอได้อยู่นำกัน โควิดทำเป็นลืม
ก็คิดฮอดอยู่หั่นล่ะบ่ได้ลืมดอก
เหรอ เป็นไดผู้ติดตามช่องเจ้าเดี๋ยวนี้หลายปานใดแล้ว
ใครแน่ตัวละล่ะเป็นหยังบุญหยังคุณอยู่เดี๋ยวนี้ได้19,000แล้วแม่แพ
นั่น
19,800แม่
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวนี้
ใกล้ต้นใกล้จะได้1,000แล้ว
เอา1,000หยัง
ครับเอาเงิน1,000ข่อยนี่
1,000อีหยัง
เอาเจ้าคือเว้าคือหมาแท้แม่บัดนี้
หมาบ้านใดเว้าเป็นบัดนี้ 1,000หยังแพ
นั่น เจ้าเคยเว้ากับข่อยว่างใดเจ้าว่า
เว้าหยัง
คันมื้อใดคนติดตามฮอด20,000คน
เออ
แม่สิให้ตัวนี่1,000เจ้าวางสิ
เอานั่นแม่หมายถึงว่าถ่ายนำกันมาตลอดแม่ถ่ายเรื่อยๆบ่ได้หยุดแม่
นี่ เอา
อันนี้มันหยุดไป2 เดือนพุ่นแม่บ่ได้ถ่าย
มันค่าโควิดแหมมันก็บ่ได้ทายตัวเอา มันมีโควิดแหมเจ้าคือบ่มาทายข่อยอยู่ขอนแก่นซั่น
เอา
เอาเบิ่งดูเจ้าสิโกงข่อยแม่นบ่นี่เว้าอยู่นี่เจ้าบิดเบียนได้นี่เอาแล้วเริ่มโกงแล้วเจ้าไปอยู่นำฝ่ายรัฐบาลไปแม่กันมาโกงดีปานนี้
เอาแต่ยังวางสั่นแพ้แม่หมายถึงว่าคันเฮาถ่ายนำกันไปเรื่อยๆจั่งซี้
เอามันค่าโควิด ห่วยไม่ใช่นี่แม่ มันสิได้ทายเลยมันค่าโควิด เว้ยขอยถามเจ้าดู ข่อยถามแน่เอา
เว้า ถามหยังอีก
ซุมื้อนี่ คนเบิ่งช่องเจ้าเนี่ยช่องเจ้ามันดังย้อนข่อยเด้อข่อยสิบอกให้
เอาดังย้อนโตจั่งใดแพ้
อีหลี คันเจ้าทายข่อยลงไปเนี่ยคนเบิ่งคักเลยเด้
เออ
จังเจ้าทาย แต่เจ้ากินนี่ทั้งทายเจ้ากินป่นกินแจ่วกินตำบักหุ่งลวกผักมีคนเบิ่งพอ150วิวบ่ข่อยถามเจ้าดู
ป๊าดมาเว้าดูถูกกูคักแน่แท้ห่านี่
นั่น แม่นว่าช่องเจ้ามันดังย้อนข่อย
เดี๋ยวนี้ว่าเจ้าของดังคัก
แม่น
คันเจ้าของดังคือบ่ถ่ายเจ้าของลงช่องเจ้าของให้คนเบิ่งซั่น
มันบ่มีผู้เบิ่ง <laughs> ว้ย ข่อยดังย้อนช่องเจ้าช่องเจ้านี่ดังย้อนข่อยนี่มันเกื้อกูลกันเด้ มิฉะนั้นคันซอด20,000เมื่อใดนี่ เจ้าไม่ข่อยเลย1,000เจ้าห้ามรอแหละคันเจ้าไม่ข่อยข่อยสิเจ้าเอิ้นเจ้าว่าแม่
เอาสิเอิ้นว่าจั่งใดซั่น
ข่อยเอิ้นว่าเอี้ย
โอ้ย
<laughs> ข่อยบอกเลย
มื้อนี้สิพายายพาแม่เฮ็ดหยังนี่นั่นเย้ยปะนะ
เออ
มื้อนี้สิเฮ็ดอีหยังมื้อนี้
เอาว่าสิซ้อมตลกใหม่เด้เปลี่ยนตลกเรื่องใหม่
ออกงานเที่ยวนี้มีตลกใหม่พร้อมแม่นบ่
แม่นตลกเก่าตลกคนเก่าแต่ว่าเล่นเรื่องใหม่ เรื่องสายหนังก็ออกแล้วหัวหน้านก สิบ่ให้หัวหน้านกเล่นนำแล้วเพราะว่าเราเล่นบ่ผ่าน ในการเส้นเล่นตลกของเรามันบ่ มีสปิริตในการแสดงตลกเลยเราอะ
เอาว่าแม่นตลกเรื่องนั้นว่ามันดังย้อนเลาติ
ดังย้อนเราอยู่แต่ว่าเราเล่นบ่ผ่านไหมฝากไปถึงเราเนี่ยคันเล่นบ่เป็นก็เซาเล่นซะ
เออ
อีหลีร้องเพลงซื่อก็พอแล้ว กินขาดแล้ว
ตั้งแต่ร้องเพลงก็ออกแต่ก่อนหมู่พุ่นติ
แม่นเราบ่ต้องเล่นตลกเราบ่ต้องมายากนำนะ
อืม
เฉยๆโลดคันเล่นบ่เป็นไม่ต้อง <laughs> ฝากเสียงยาวๆไปหาเราเนี่ยเราบ่อยู่หรอกว่าเราไปกรุงเทพ
เอาออกงานเที่ยวนี้ขอกำลังใจจากพี่น้องนี่เด้อค่ะเด้อ
ออกงานแถวนี้วันที่2ครับอยู่บ้านอิหยังก็ตำบลบ้านเพชรติ
บ้านหนองแวงตำบลบ้านเพชร
บ้านหนองแวงตำบลบ้านเพชรบ้านนี้ข้อยเคยไปร่ำกับลุงที่ว่าหลายเที่ยอยู่ แต่ว่าบ้านนี้เจ้าภาพสิห้ามอย่างหนึ่งหนึ่ง ตลกห้ามพูดคำหยาบ
บ่แม่นบ้านอันนั้นติ
บ้านนี้
บ่แม่นบ้านเอาบุญบวชหลายๆนั่นบ่น้อ
แม่นบ้านบวชได้หลายยามมื้อเช้าเก็บกะละพึกได้เป็นสอบ
แม่เคยไปกับระเบียบอยู่บ้านยายจงนี่ได้การละเพิกผงบักใหญ่
ได้เป็นสอบเลยบ้านเนี่ย
โอ
แต่ว่า
้ยจำได้แล้วจำได้แล้ว
เจ้าภาพบอกตลกห้ามพูดคำหยาบ
ใช่ๆๆตลกไม่ให้พูดคำหยาบแล้วก็ให้เล่นกระชับกระชับ
แม่น แม่น แม่นบ้านนี้มักม่วนพร้อมยามมื้อเช้าบ้านกะละพึก
อืม แล้ววันที่4 อีก
วันที่ 4อยู่อุบลบ้านหนองขอน
บ้านหนองขอน
บ่าย 3ฮอด 5 ทุ่ม
มีไลฟ์สดพร้อมแม่นบ่วันที่ 4
ไลฟ์สดมีบัตรละ100 บาทเข้ากลุ่มเลยโอนเงินเข้าบัญชีหัวหน้านกแล้วเพิ่นสิดึงเข้ากลุ่มเองทักไปบอกเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นจัดให้เลยคันผู้ใดคิดฮอดแต่คันอยากไปเบิ่งสดๆก็ได้หนองขอนบ้านหนองขอน
ค่ะ บ้านหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับพี่น้องขา
แม่น เดี๋ยววันที่8อยู่นี่พันนาสว่างแดนดินนี่ บ้านพันนา
ตำบลพันนาอำเภอสว่าง
อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนคร
อืม
พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อคันมื้อใดข่อยเอิ้นแม่ไฝว่าเอี้ยแสดงว่ามื้อนั้นเราบ่ให้เงินข่อยเด้อ1,000